ขอบคุณค่ะ ป้าแจงเอาค่าใสไปสักพวงหนึ่งไหม ใครคะ พิธีกรคนดังข้างรถตู้ พี่ไหน พี่ปิง มาเร็วสวสวัสดีก่อน สวัสดีค่ะพี่ปิง มาทำงานเหรอคะพี่ปิง แล้วทำไมเขาไม่คุยกับเราอะคะ เอาขนมมาฝาก เหรอคะ เอาข้าวหลามมาฝาก พี่ปิงขายข้าวหลามเหรอคะ ถ้าให้หนูเป็นพรีเซนเตอร์ต้องจ่ายตังค์นะคะพี่ปิง เขาไม่คุยกับเราด้วยนะคะ เขาหาข้าวหลาม แฟนเพลงจ๋า เสียงปรบมือให้พี่ปิงหน่อยได้ไหมจ๊ะ นักร้องคู่ขวัญของหนูนะคะ สุปิยาแบนด์ เสียดายวันนี้ไม่ได้มานะคะ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็อยู่ด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้พบกับต้นข้าวเนาะ แล้วก็สอนสุพรรณโชว์นะคะ ที่วัด พระศรีอาน ตอนสองทุ่มนะคะ แล้วก็พบกับต้นข้าว แล้วก็วงสุปิยาแบนด์ที่วัดดอนตูม บ้านโป่ง ตอนสี่ทุ่มนะคะ เสียง เสียงปรบมือให้ปิงหน่อยเร็ว ขอไมค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณค่ะ ให้พี่ปิง พี่ปิงมาทำงานด้วยกันไหมล่ะ อ่าพี่ทีมงานจ๋า
เอะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม
เสียงปรบมือให้พี่ปิงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขึ้นมาอยากจะบอกอะไรนิดเดียวแหละ
อ่ะ ร้องเพลงไหมล่ะ
ฝากร้านข้าวหลามแม่ประนอมไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก่อนกลับไปอุดหนุนกันด้วย
อ่ะลงไปเลยปะ ลงไปเลย ลงไปเลย ถ้าจะขึ้นมาขายของ พี่ปิงค่ะ
อ๋อ นี่ นะครับผม ข้าวหลามอันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ใช่เล่นๆ
ค่ะ
ไม่ได้มาเล่นๆ
ร้านพี่ปิงเหรอ
ร้านพี่เอง
จริงเหรอ อร่อยไหม
โอ้โห คำถามนี้ตอบยากมากเลย
ไม่ คนอื่นเขากินแล้วเขาอร่อยไหมล่ะ
ถ้ากินวันนี้อร่อย ถ้ากินพรุ่งนี้อาจจะบูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้อันนี้เอามาฝากน้อง
กินคำแรก โอ้ย ขอบคุณนะคะพี่ปิง
อ่าถือไว้นะ อย่าเลิกนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ
ห้ามห้ามปล่อยนะ ถือไว้
ถึงบ้านแล้วจะเสียป่ะเนี่ย
ก็ต้องรีบกิน เดี๋ยวพ้นเที่ยงคืนแล้วเรียบร้อยเลย
อ๋อต้องงั้น ฝากป้าแจงนะ
เอ้าไม่ถือไว้นะ
โอ้ย ข้าวหลามพี่ปิงนะจ๊ะ เราต้องการสิ่งนี้
<laughs> เออนะครับผม
ไปอุดหนุนไปอุดหนุนด้วย ร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ตรง เอ่อ หน้าโรงเรียนเนี่ย ตรงเนี้ย
หน้าโรงเรียนตรงนี้พี่ปิงขายไหม
ตรงประตูโรงเรียนเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวถ้าลงนี่ก็อาจจะกลับเลย กลับบ้าน
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่
โอเคเพราะว่าได้ละ ได้โปรโมทร้านละ
วัดดอนตูม
อ่า ใช่
เราขึ้นวงสองเนาะ
ใช่ไหม สี่ทุ่ม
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 อ่า
ได้เจอกันพรุ่งนี้ขายข้าวหลามอีกไหม
พรุ่งนี้ไม่ขายยังอยู่วัดนี้อยู่ แล้วก็จะขายอีกทีก็คือวัดพระแท่นแหละ
อ๋อ
แล้วก็ฝากไปด้วยพ่อพ่อแม่แม่เนาะ
ฝากด้วยนะวัดพระแท่นวัดพระแท่นหนูก็ไปนี่ใช่ปะ
เอาเราไปด้วยกัน
เราไปเราไปด้วยกันใช่อย่าลืมไปดูวง
อ่า นะครับผม
สอนเอ้ย
สุปิยา
สุปิยาแบนฮะ
เอานี่ลืมชื่อตัวเองซะแล้ว
ฝากว่าแจงนะพี่ปิงอ่ะ
<laughs> เออ ได้โอ้โหหนัก
พ่อแม่จ๋าร้านพี่ปิงนะคะหนึ่งสองสามแชะ
นี่
โอเค
นะครับผม
มีค่าโปรโมทไหมเนี่ย
ข้าวหลามแม่ประนอมจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับผมเพราะว่ามีป้าป้าน้าน้าอาอาขายอยู่มันมีหลายชื่อ
อยู่ตรงนี้ อ่าแม่ประนอมนะ
นะครับผมแต่ก็คือเครือญาติกัน นะครับ
ร้องเพลงไหมล่ะสักท่อนไหมล่ะไหนใครอยากฟัง
<laughs> ได้ปะล่ะ
อะไรนะคะคนแบกรัก คนแบกรัก
แบกรักใช่ไหม
แบกรัก
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่ อ้างว้างเดียวดายอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพลอฝัน กลางวันยิ่งโหยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา
แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน
ค่าข้าวหลาม
จวบจนมาพบพี่ยา
ครับผม
แรกเจอก็คิดฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา เหมือนใจรู้ว่า คนนี้ชะตาต้อง กัน
ปรบมือสิครับผมนี
ขอบคุณค่ะ ขอบ่คุณพี่ปิงมากๆ
วัน วันนี้ร้องสดๆเลย
ใช่ พรุ่งนี้เจอกันนะพี่ปิง
ครับ นี่แม่ให้รางวัลไปลูกไป
กับวงเรานะคะ สุปิยาแบนด์เนาะ
นี
พรุ่งนี้เต่รียมรับความสนุกได้เลยที่
วัดดอนตูม
วัดดอนตูม
บ้านโป่ง
ให้พี่ปิง
นะครับ
แล้วก็ให้ต้นข้าว ขอบคุณค่ะถ่ายรูปได้เลย
ขอบคุณครับผม ผมผมต้องถ่ายด้วยไหมเนี่ย
อ่า เข้ามาด้วยกันก็ได้พี่ปิงแล้ว โห หล่อเชียว
พี่ถนัดไกลๆเดี๋ยวหน้าบาน
อยู่ด้านหลังยังไงให้ได้ซีนต้นข้าวไปเนี่ย คุณนิวคะอยู่ตรงกองพอดีก็แชะให้หน่อยสิ
<laughs>
เออ ตึงโป๊ะมันไม่ค่อยสนุกเลย <laughs> มันไม่ค่อยมีอะไรรับมุกเราเลย
อ่า
อ่า แม่แม่หลับหรือเปล่า
นี่พี่ลงได้ยัง
ลงได้ละ อยู่คนเดียวก็ได้
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้
เสียงว่าอ่ะค่ะ
พรุ่งนี้พบกันใหม่
พรุ่งนี้พบกันกับสุปิยาแบนนะทางบาร์
นะครับผมสี่ทุ่มที่วัดดอนตูมเต็มวง
ค่ะ
ของสุปิยาแบนด์นะครับผมอ่ะสนุกกับต้นต้นข้าวต่อ
ค่ะ เสียงปรบมือให้พี่ปิงหน่อยได้ไหมจ๊ะ ขอบคุณนะคะ พรุ่งนี้พบกันนะคะ พี่ปิง ต้นข้าว สุปริยาแบนนะคะ ที่วัดดอนตูมสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มอย่าแล้วก็อย่าลืมข้าวหลามพี่ปิงด้วย แม่อะไรนะ แม่ประนอม แม่ประนอม ข้าวหลาม ข้าวหลามของเราเอ่อ ใหม่มาก ย่างแบบกันสดๆเลย แต่ว่าพอออกจากร้านปุ๊บ สิบห้า นาทีก็เสียนะคะ เสียแล้ว กิน พูดเล่น พูดเล่น <laughs> อร่อย อร่อย คุณนิวบอกว่าชิมมาแล้ว อร่อย อร่อยนะคะ ไม่รู้ไปชิมตอนไหน เดี๋ยว ฟัง ฟังเพลงเพราะๆสักเพลงนะจ๊ะ เชิญรับฟังค่ะ